สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยบ่อยากไกลจากเจ้าเวลานั้นหักมาไร
เออ
บ่อยากไกลจากพี่น้องเวลานั้นหักไรมามื้อนี้ลูกหลานทีมงาน
ขอขอบคุณแหละเข้ามา
สวัสดีค่ะ ได้อยู่
หาจะเรื่องเปล่า
เมื่อกี้นี่ยังมาเสร็จหนาที่จะมาบัดนี้ขึ้นอันนี้แล้วขึ้นหน้าสดแล้ว
เช็ดหน้าแล้วพ่อไม่ได้ขึ้นเต้ยลา
อ่านก็มาบ่ได้กินเตลาเนาะ
15 นาทีนี่
เด้อเออโอ้ยซอยบ่นั่นซอยเขานั่นนั่น
ว่าซอยเด้อร่างหนักคือยังนี่
พี่อาจัวมาดูซอยเขาไปพี่อาจัว
ปล่อยลงลากเอา
ไปมันนี่ลากกันนี่
เอาคุณจะไปไกลเด้อมันหนักร่าง หนักแห้งนี้เฮ้ย
ใส่อีหยังขึ้นหนักเถอะล่ะ
เกิดที่เพิ่งอีโยกจนหัวสั่น แม่บอยใส่อย่างแน่ ตาแดงอะไรปากพี่ทำไมมันควรหรอ ตาแดงอะไรปากพี่ทำไมมันควรหรอ
หนาวไหมวันนี้เย็นมากหนาวมาก
หนาวเนาะมันก็เป็นจังซี่ ของก็เก็บบ่ทัน
นั่นบอเต็มเต็มเต็มพี่น้องเอ้ย
มันบ่ทันมันบ่ทันแม่เอ้ย
ตุกโมมเสืออยู่พอว่าตี บ่ได้ปลุกเพิ่นแล้วเห็นแต่เพิ่นปิดไฟอยู่
โอ้ยก็นอนละพ่อเอ้ย บ่ฮอด แล้วตื่นมาได้เนาะสิฮอดสากให้รุ่นนั่งรุ่นอยู่แต่งหน้าไปอยู่แล้วพี่อาจูเนาะ
พอตื่นมาตี 4
มาพี่อาจู น้ำเข้าไปกินไหม น้ำอารมณ์กินไหมนักร้องกินได้ไหมกินไม่ได้ให้พวกเขา แบ่งกัน กินนักร้องอุ้ยนักร้องกินไม่ได้พะนะกินนักร้องไม่ได้
กินนักร้องไม่ได้
นักร้องกินน้ำอัดลมไม่ได้แล้วนาน เพราะมันหนาวแล้ว
ได้
พี่อาจูเอาเพลงทำไมไม่เอาเพลงนั้นนักร้องเตย พี่อาจูต้องร้องพี่อาจู
เดี๋ยวแป๊บนึง อะไรนะมานะเอาเพลงไหน
คืนก่อน ได้
คำถามสุดฮอตยังคือฮอต
ได้เยอะ
ก็ได้
ได้อยู่รอกับผู้ฤาษีน่ะยังที่มาอันกะเหลี่ยวแตกกะเหลี่ยวเติมกะเหลี่ยวกะเหลี่ยวกะเหลี่ยวพูด
เออเอาเพลงนี้ว่าพี่มันมีโน้ตอยู่ใช่ไหม
มีพี่เอกเคยลอง
ฮอตแต่ก่อนว่าไดนี่
คำถามสุดฮอตยังขึ้นฮอตแต่กอดบ่ได้ มวนขึ้นอย่างนี้เขาก็จบที่พิจารณาผู้เฒ่าวิลาหาร ก็หูจัก ก็แล้วแต่ก็ดังอยู่แต่ว่าก็ลองไปแล้วไงเขาก็จิ้มหูไปแล้วคือเขาอยากฟังอะไรใหม่ๆแล้วก็เก่าๆที่ไม่ได้เคยฟังไม่ใช่ว่าเพลงเก่ามันไม่ดีแล้วคนไม่รู้จักนะเพลงเก่าถ้าเนื้อหามันดีดนตรีมันเลิศ มันก็ได้ แล้วเราทำออกมาได้
เสือมาจากไหนเนี่ยเสือ
ผู้ใดสิเว้าคือข่อยสิว่ากระซังคนนะฉันบ่สนใจเป็นกระเทยแล้วมันผิดหม่องใด เป็นกระเทยแล้วมันผิดหม่องใดผู้ใดรับบ่ได้ก็ตายโลดเด้อสู่
เออ
โลกนี้ต้องขาดสีสันถ้าบ่มีผู้ฉันแล้วก็ลองมึงดู
เออ
เดี๋ยวนี้เขาออกแม่ไปพันเพื่อสาวทั้งนั้นละแตกอยู่อูอู
เฮ้ย
บ้านไหนบ่มีกระเทยถือว่าเซยเทยอยู่บ่ทันหมู่
เออ
ขนาดผู้เต้นก็ยังเป็นกระเทยเนี่ยก่อนขนาดผู้สอนเต้นยังเป็นกระเทย
ได้เสื้อมาจากไหนนี่ไม่เคยเห็นเลย
แม่เขาพูดได้บ้าง แม่ฮักศรีสะเกษ
สวยจังเลยพี่เห็นใส่วันที่สองนั่นอยู่
ชอบ
ใช่ไหม
อยากใส่สีม่วงเจอสีม่วงแบบผ้าไฟตัวนี้แต่ว่าอันนี้สีเหลืองข้างใน อยากได้สีม่วงสีแดง สีอีก สีแดง สีชมพูสีเขียวสี ฝากบอกมีแกหน่อยนะยืดดู นี่แม่แบบสีเหลืองนะเอาแขนสั้น
อ๋ออันนั้นใส่หรือยังสีเหลือง
ใส่แล้วสีเหลืองก็ใส่แล้วไง
ใส่ตอนไหนทำไมไม่เห็น
นี่อยากได้เป็นสีอยากได้ผ้าแบบนี้แต่ว่าเอาเป็นสีม่วงสีแดงสีเขียว
สีพื้นผ้าพื้นผ้าสี
ผ้าพื้น
ไม่ต้องลายก็ได้แต่ว่าให้แบบมีตะเข็บเป็นลาย
แมนไม่เอาเป็นลายก็ได้
มันจะได้ใส่ง่าย
ใส่กิ่งบละใส่อยู่ ใส่อยู่
ๆอ๋อได้อยู่
ฐานะจนไอ้โดนเหยียดหยามมาก่อนบ่เบิดที่เห็นขาอ่อนผู้สาวคนสวย แต่ว่าวันนี้ดูเหมือนว่าโชคนั้นรวยที่สาวคนสวยเจ้าหันมาใส่เอวลอย
ทางไกลเด้อ
ตาได้เห็นมากกว่าขาอ่อนหน้าท้องแม่นขาวจนอ่อนเห็นแล้วใจอายสวอย ผู้ใดสิว่ากล่าวหาว่าบ่เรียบร้อยแต่
เดินทางไกลเด้อเดินทางไกลเด้อ
ก่อน เอาไก่สิเป็นยัง
ไกลเด้อ
เจ้าของคือมีหน้าที่เก็บลายเตียนอยู่สิมาเก็บจอบเก็บจะเตียนเฮาก่อนหมู่บ่ได้เด้อ
เบิดแล้วเขาไปเบิดแล้ว
เอาบ่
เหลืออีก35วิ
ที่เหลือประมาณนั้นก็อาชูเพชรบางแพงสองคนเหมือนเราก็เก็บของ
เอา
พี่จะไม่ได้ไปเก็บของหรอก
ทำไมพี่อาจู พี่จูขาดน้องมานาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ขาดเธอไม่ได้หัวใจเขาสารภาพ
หนาวไว้ไปอาบ
ไว้เขาจะให้ไปเก็บเป็นก็ได้พอได้
ไปเขาจะพูดได้ดิ
มีหมอคนเข่าแล้ว
คือหมอก็แก่
โอเคจ้า
ผู้จัดการพี่อาจุลูกหัวเป็นตาสั่ง
นี่หลงนี่ยังนี่ยังนะปกติเอาครับเต็มที่มันกับแม่เนาะ
โอ้ยถ่ายคลิปไว้ลืมเบิง
แม่นเบิดยาวจวดจ้า
ไว้โอ้ได้
เก็บของให้มันพี่น้อง
กินไปตากไว้พอ
เดินทางไกล
หมอลำวงหนึ่งวงหมอลำวงหนึ่งและพระเอกหมอลำดาวรุ่งลูกทุ่งใหม่
นี่อ่ะ ฉายาป่ะ
พระเอกสาเกตนครศรีไม่จ่ายค่าการเป็น
ไปแน่ไปรูด คิวงานพอมาแผ่
บัส
ไปแน่คิวงานพอปลูกข้างหัวลงมาน่ะ ขนาดว่ามีมางานเนี่ยนะแต่ตัวมันไม่เงินไม่เงิน
ว่านี่เก็บของแบบเร็วเก็บก่อนนั่นหรอเก็บก่อนเก็บเลย วันนี้แบบบ่รู้ตัว เขาบ่ได้แจ้งเลยบ่ลูก แจ้งบ่
แจ้ง ว่ากี่เพลงผมมานั่งเห็นอยู่เนาะ ถ้าผมแต่งหน้าเสร็จแล้วผมก็จะซื้อมากิน
ผู้ใดสิไปใส่กระซาง
อยู่นี่แหละก็ดีที่สุดแล้ว
แม่แล้วเจ้ากลางเต็นท์มันดีที่สุดแล้ว
ไม่เหลือเจ้ากลางเต็นท์ดีที่สุดแล้ว
อ้าวนี่เลยจ้ะถ้าบอกกล้าไปอยู่ทางไหนจะถามเอง
คือเสียอะไรกัน
หรือว่าจะไปนั่งเป็นหมอลำบอกโอเคแล้วหมอแรกจัดให้ หรือว่าน้องมานั่งไปนั่งเป็นหมอลำจริง
บ่มีวันนั้นเด้อ
โอ้ยอย่าพาไปอาบน้ำซะผมไม่ได้อาบน้ำเย็น
ตาได้เห็นมากกว่าการก่อน ได้มาถ่ายตอนคือฉากว่าละพ่อ ฉากสองได้มาถ่ายบ่ เรื่องเพลงใหม่
เสือให้รถเมล์นี่เนาะ
ไทย
ไปหา
แต่ว่าไอ้โชคแล้วถ่ายคือมือ
ตี 2หมดตอนนั้นตี 2ตี 3
อะไรก็พอ
ตี 2ตี 3เด้พอนอนเด้
บ่หอดเด้อ จะลงแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ
นอนแล้ว